สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการ plot แบบนะครับ plot แบบในวิธี plot แบบของ Windows นะครับมันจะมีวิธี plot อยู่ 2 แบบยังไงเนี่ยครับ แต่ผมใช้วิธี plot แบบนี้นะครับ โอเค เราก็ดูก่อนครับว่าแบบของเราสเกลเท่าไหร่สเกลมาตราส่วนเนี่ยนะครับ นี่เป็น1ต่อ75นะครับ โอเค วิธีพลอตก็กดเครื่องปริ้นนี่นะครับ หรือ Ctrl P นะ Ctrl P ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา เสร็จแล้วทีนี้เลือกตรงนี้ครับ เราจะพลอตเป็นอะไร เรามีเครื่องปริ้นก็คลิกได้เลยนะครับ หรือจะพลอตเป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็มีไฟล์อะไรอีกหลายอย่างเลยครับ แล้วก็เลือกได้ครับ โอเคครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้ว PDF นะครับ Factory Pro โอเค แล้วตรงนี้จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้กระดาษขนาดเท่าไหร่นะครับ บางคนก็เขียน A4 บางคนก็ A3 นะนี่ของผมเป็น A3 นะครับ ตั้งค่าไว้ที่แรกเป็น A3 ผมก็จะเลือก A3 นะโอเค และทีนี้มาดูค่าตรงนี้ครับ ตรงนี้จะใส่ค่า 1,000 นะครับ คือผมก็ไม่รู้ความหมายมันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าครูเขาสอนมาอย่างนี้ <laughs> โอเคนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือสเกลในแบบของเรานะครับ อย่างผมจะพลอต75 ผมจะใส่ตรงนี้ 75แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ นี่ Windows คลิกปุ๊บมันจะมาหน้าอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกในแบบของเราครับ เลือกจากมุมถึงมุมนะครับปุ๊บ นี่1ต่อ75นะครับ ดูดีๆนะครับ แล้วก็ถึงมุมนะครับปุ๊บ นี่ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้คือ plot style ครับ plot style ไอจะเป็นการตั้งค่าเส้นของเราครับว่าเราเอา layer นี้เส้นขนาดนี้นะครับ ก็จะบางคนก็จะหัดใหม่ๆเขาจะใช้ mono นะ mono อะไรนะ chrome นะครับ ก็คือว่าเราใช้เส้นนี้ เราใช้ layer นี้เส้นจะเป็นขนาดเท่านี้เท่านี้ใช่ไหมครับ ที่เราตั้งค่าไว้แต่ว่าของผมจะเป็นตรงนี้ครับ A นี่คือเป็นสไตล์ของผมนะครับ ไม่ใช่ของผมครับ คือเป็นของครูผมอีกทีหนึ่ง <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็คือของผมเนี่ยจะพอจากสี แล้วก็คลิกคลิกแล้ว yes คือพอจากสีครับ สี แล้วสีนี้จะเป็นความหนาเท่านี้เท่านี้นะครับ คือสามารถตั้งค่าได้นะครับ โอเคนะครับ พอเราเลือกตรงนี้ได้แล้ว เราก็ คลิกรีวิวดูสักหน่อยหนึ่งปุ๊บเห็นไหมครับ เนี่ยครับขนาดของเส้น มันก็จะ fix ออกมา ตามแบบที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยครับขนาดของเส้นขนาดของตัวหนังสือ ความขนาดความหนาของเส้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้า plot แล้วก็โอเคครับ โอเคแต่ผมจะติ๊กให้อย่างหนึ่งครับ พอ plot แผ่นหนึ่งแล้วเราให้คลิกตัวนี้ด้วยครับ Apply to layer แล้วก็โอเคครับ มันก็จะ plot ออกมาแล้วได้กระดาษ A3 อย่างที่เราต้องการครับ แล้วที่ผมให้ติ๊กเมื่อกี้ก็คือจะให้ติ๊กทุกรอบเลยนะครับ อย่างเช่นจะพลอตต่อก็คลิกขวา มันจะเซตค่าเดิมไว้ให้เลยครับ แล้วก็แค่คลิกตรงนี้ครับ Windows แล้วก็เลือกพลอตต่อ ปุ๊บแล้วให้ติ๊กอีกครับปุ๊บ apply to layer นี่ lay อะไร lay อะไรไม่รู้ครับ lay out ไม่รู้แล้วก็โอเคไปครับ โอเคเนี่ยแล้ว มันก็จะพลอตไปแล้วครับนี่ครับใบที่2แล้วเวลาเราคลิกอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับเราจะเห็นว่ามันจะขึ้นกรอบสีดำที่มันล็อก ค่าที่เราเซตมาเรื่อยๆคือถ้าไม่ทำงี้เราจะหลงครับหลงเพราะผมเป็นบ่อย <laughs> โอเคนะครับก็นี่ก็เป็นการพลอตที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ